สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพมหานครนะคะ
เราคืออยากจะมาทำบุญที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับนะซึ่งเราเนี่ยได้โอนเงินมาปอเต็กตึงเนี่ย
ค่ะ ทุก15 วัน
ทุก15วันเนี่ยเราโอนมาที่ปอเต็กตึงอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่วันนี้ตั้งใจว่า
จ้ะ
ใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับนะเราก็อยากจะมาทำบุญมูลนิธิปอเต็กตึงที่สถานที่เลย
จ้ะ ค่ะ
ซึ่งนะครับสถานที่แห่งนี้มีบ้านเลขที่คือ326นะครับนะบอกทุกคนก่อนซึ่งเราเคยพามาแล้วหลายครั้งนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เข้เป็นคนพาเข้าไปก่อนอันดับแรกเลยบ้านนะครับไม่ใช่ว่าเลขที่ก็คือ326นะครับนี่นะ326ชัดค่ะโอเคชัดเจนนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์เข้เสี่ยงเซียมซีให้แฟนเพจจำได้ไหมเอ่ยเราเคยได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงเซียมซีที่นี่ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
เรียบร้อยอาจารย์เข้ได้ใบอนุโมทนาบุญมาแล้ว
ไปเสี่ยงเซียมซีกันก่อนไหมคะหรือว่าไปเอา
ไปอุทิศบุญก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเสี่ยงเซียมซี
ได้ องค์
จงดลบันดาลให้บังเกิดผล
จงดลบันดาลให้บังเกิดผล
เป็นเนื้อนาบุญ
เป็นเนื้อนาบุญ
หนุนเนื่อง
หนุนเนื่อง
ต่อตัวข้าพเจ้า
ต่อตัวข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์ และความสุข
ตลอดได้ทำบุญเข้ากับมูลนิธิปอเต็กตึงจำนวนยอดเงินทำบุญ 4,600 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าหารเป็น ชุด นะครับก็คือเสริมดวงให้กับทุกวันเกิดนะครับวันนี้ทั้งหมด7วันเกิดใครที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับท่านก็จะได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ขอให้เราอนุโมทนาสาธุบุญขอให้เราฟาดเคราะห์ขอให้เราผ่านพ้นเคราะห์ภัยไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับอ่ะเลขแรกที่อาจารย์เคสเสี่ยงเซียมซีได้ในจุดแรกนี้นะครับคือเลข
32นะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ
32 นะครับอ่ะ ไปต่ออาจารย์เปลี่ยนไหมหรือว่า10นะครับ
10แค่แฟนเพจ
ได้10นะครับ
1 41ค่ะอาจารย์
41นะครับ นะอาสาธุร่วมกันนะขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านครับ
อยู่ในเลข
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อาจารย์แค่ขออำนวยอวยพรพี่ๆนะคะให้พี่ๆมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีชีวิตครอบครัวดีความรักดีความสุขดีที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ
ครับ
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะที่ นะมีโอกาสนะคะได้พาแฟนเพจมาทำบุญแบบบรรยากาศสดๆนะคะที่
ครับ